สวัสดีเพื่อนๆชาว MR. Kai ทุกคนนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวโมเดลการ์ตูนนะฮะซึ่งการ์ตูนวันนี้ก็คือขบวนการที่นะฮะ38 ของขบวนการเซนไตนั่นก็คือขบวนการรถไฟด่วนพิเศษทอคคิวเจอร์หรือขบวนการเรชาทอคคิวเจอร์นั่นเองนะฮะเป็นขบวนการที่ 38 ของทางญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งขบวนการนี้เนี่ยฉายครั้งแรกในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2014 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 2016 นั่นเองนะฮะ ส่วนในประเทศไทยนะฮะ เรื่องนี้ฉายครั้งแรกโดยลิขสิทธิ์ได้มาจากโรดมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์หรือโรดวิดีโอนั่นเองนะฮะ ในปี 2015 นะฮะ ฉายครั้งแรกนะฮะ ทางช่องดิจิตอลนะฮะ ในอดีตก็คือช่อง 13 Family นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแก๊งการ์ตูนนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้2ช่องนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ เราก็จะพามาดูนี่เลยนะฮะ หุ่นรบทอคคิวโอนะฮะ นี่เป็นไงฮะ สวยไหมครับผม อันนี้ก็มันฉายไปประมาณ 5-6 ปีแล้วนะเพื่อนๆ แต่ก็นะนี่นะฮะ ก็เลยอยากมาโชว์ให้ทุกคนดูนี่เองนะฮะ นี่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 นะฮะ ฟืบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์นั่นก็คือนี่เลยฮะที่แปลงร่างนะฮะของขบวนการทอคคิวเจอร์นั่นเองนะฮะ อันนี้คือชื่อเรียกมันก็จะเรียกว่าทอคคิวเชนเจอร์นะครับผมนี่นะฮะ โอ้ดู นี่นะฮะ มันก็มีสวิตช์ตรงนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ ที่จริงมันจะมีเป็นเหมือนเป็นที่กั้นรถไฟตรงนี้ด้วยนะ แต่เนี้ยมันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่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 ฟึบนี่นะฮะ กดปุ๊บ ไม่ติด ติดแล้ว นี่แปลงร่าง นี่นะฮะ นี่แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นอุปกรณ์อะไรนะฮะ ตรงเนี้ย แปลงร่างแน่นอน แล้วก็ตรงนี้อีกที่นึงปึ๊บ นี่นะฮะ มันก็จะประมาณนี้ โดยมันก็จะใส่อุปกรณ์ของ นักรบทั้ง5ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่มันที่จริงมันถอดได้นะ นี่ถอดปุ๊บ นี่นะฮะ ถอด มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวนะ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ปุ๊บ เดี๋ยวนะ เสียงระฆังดัง นี่ ปุ๊บ มันก็จะประมาณนี้นะ แล้วกดแปลงร่าง ปุ๊บ แล้วถอดแล้วกดตรงนี้เพื่อนนี่มันจะมีให้กดแล้วก็ดึงออกมาจึ๊บนี่ นะฮะมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวปิดก่อนนะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูทุกอันเลยเพื่อนๆเดี๋ยวถอดก่อนนะวิธีถอดง่ายมากนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูใหม่ใส่เข้าไปก่อนฟึบอย่างนี้ถอดก็นี่เลยตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่เนี่ยเห็นไหมตัวล็อกก็ดึงออกมาเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะฟึบดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นี่ก็เหมือนกันนะฮะดึงออกมาอย่างนี้ฟึบก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยฟึบเอาวางไว้ก่อนนะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ฮะนี่ปิดก่อนปิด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 ปึ๊บ นะฮะอันนี้ขึ้นมาอันนี้ดงก่อนก็ได้นะ จึ๊บนี่นะฮะก็จะประมาณนี้ นี่ก็หมุนหมุนหมุนกลับมานะฮะหมุนกลับมาอย่างนี้นะฮะดึงนี่ขึ้นดึงนี่ขึ้นนะเพื่อนนี่ปึ๊บ ว่าดึงยากหน่อยนี่นะฮะ นี่ชีฟให้มันเสียงกรับ นะฮะปึ๊บ ก็ดึงแยกออกมาเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บนี่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะฮะอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรียงให้มันดีๆหน่อยนะ ฟึบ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 นี่อันเนี้ยมันก็จะ กดนี่มันก็จะลงมาปุ๊บอย่างนี้ นะฮะ กดฟึบมันก็จะมาลงอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผมมันก็จะ สวยงามอย่างนี้นะฮะ ฟึบตั้งกล้องใหม่ก่อนนะ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะฮะ นี่อันเนี้ยก็คือมันก็จะใส่ มันก็จะนี่มันก็จะดึงได้ทุกตัวนี่เหมือนกัน ดึงไปเลยเพื่อนนี่ฮะมันดึงได้นะเพราะว่ามันเป็นที่แปลงร่างดึงมันออกมาไปอย่างนี้แล้วก็ใช้ส่วนหัวเนี่ย เป็นตัวดึงเข้าตัวใส่เข้าไปเนี่ยดึงก่อนนะดึงก่อน เปิดจังเหรอ นี่นะฮะแล้วก็ใส่เสียเข้าไปเลย เดี๋ยว นี่นะฮะ แล้วกดแปลงร่างเป็นทัชคิวเจอร์ นะฮะ เวลาถอดก็ดึงนี่แล้วก็ ออกมาอย่างนี้นะฮะ เหมือนกันนี่นะฮะเดี๋ยวเราให้ใส่ทุกตัวเลย ดึงออกมาอย่างนี้ฟึบนี่ออกมาง่ายๆเลยนะฮะนี่ก็เหมือนกันตัวสีแดง ชึบดึงออกมานี่นะฮะ นี่นะฮะ มันก็ ชื่อของหุ่นยนต์มันก็ง่ายๆเลยฮะแต่ละตัวสีแดงมันก็จะเป็น Red Ressha นะฮะสี น้ำเงินมันก็จะเป็น Blue Ressha Pink ก็ Pink Ressha สีเหลืองก็สีเหลือง Ressha นะฮะพอรวมร่างกันเนี่ยมันก็จะเป็นทัคคิวโอนั่นเองเพื่อนๆ อันนี้มันก็จะเรียกชื่อว่าทัคคิวเชนเจอร์ที่แปลงร่างนะเมื่อกี้สีเหลืองไปแล้วต่อมาเป็นสีน้ำเงินบ้างนะฮะก็ใส่ไปเลย ปึ๊บ ไม่ได้เปิดก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ เปิดหรือยัง นี่เปิดแล้วนะฮะ จับใหม่เสียบใหม่ฟึบใส่เข้าไปใหม่แล้วก็จะฟึบนี่ เรากดแปลงร่าง พอจะถอดก็ดึงตรงนี้ออกนะฮะนี่ดึงตรงนี้ออกฟึบมันก็จะได้ออกมาฟึบ นี่สีแดงนะฮะสีตัวหลักของเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมนี่ฟึบนี่นะฮะ แล้วกดแปลงร่าง พอแล้วต่อมา สีเขียวกรีเรชะแปลงร่างนะฮะ นี่เลยครับผม แล้วกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ดึงออกนะกดเหมือนเดิม ต่อมาสีสุดท้ายสีชมพูของเรานะฮะพิงค์เรชะนั่นเองนี่ใส่เข้าไป กดเข้าไปฟึบ แต่บอกก่อนนะว่า ทคคิวเชนเจอร์อันเนี้ยมันไม่ครบนะเพราะว่ามันไม่มีตัวกั้นตรงนี้ติดเหลืองตรงนี้นะที่จริงมันจะมีกั้นด้วยนะ นี่นะฮะ แต่ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ ก็น่าเก็บสะสมมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับเพราะว่าปีนั้นก็ดังมากๆอีกหนึ่งเรื่องเนาะมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากกระบวนการไดโนเสาร์เคียวริวเจอร์นั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะประมาณนี้ อ่ะ ปิดก่อนเนาะ ต่อมาถ้าจะประกอบใหม่อ่ะนี่ก่อนเลยมันก็ง่ายๆนะเพื่อนๆนี่มันก็เป็น ฟึบใส่เข้าไปก็ได้แหละเห็นปะ นี่ก็เหมือนกันใส่เข้าไปก็ได้แหละ นี่นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนี่นะ ก็ได้แหละใส่เข้าไปฟึบ ฟึบนี่นะฮะก็ง่ายๆนะเขาทำมา ให้ต่อไม่ยากนะ นี่นะฮะ ก็นี่ต่อเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะมันก็จะครบ อ่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะมันก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อมาถ้าจะรวมร่างอีกหนึ่งครั้งเป็นทคคิวโอนะฮะมันก็นี่เลยตัวสีแดงก่อนเลยนะเพื่อนๆ นี่เลยนะฮะ Red Red นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะหักนี่ลงไปฟึบเอาใหม่เอาใหม่หักนี่ลงไปนะฮะ ปึ๊บมันก็จะงออย่างนี้เนาะ แล้วก็สีเขียวก่อนเลยมันก็จะมีเป็นข้อต่อแบบเนี้ย เนี่ยข้อต่อเนาะมันก็จะต่อได้ง่ายนะฮะ นี่มันก็ต้องประมาณนี้ดึงไปเลยเพื่อนๆง่ายมากต่อ อุ๊ย นี่ฟึบมันก็ให้เป็นดังแก๊ปก่อนนะมันถึงจะอยู่นะ แล้วก็ต่อมา เป็นดังแก๊ปก่อน ชึบมันแก๊ปแล้วใช่ป่ะนี่เราจะตั้งตัวก็ได้นี่เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ป่ะมันก็ ดึงขึ้นจึ๊บ ขามันก็จะตั้งได้แล้วเห็นป่ะมันก็จะตั้งง่ายนี่เป็นการดึงปุ๊บ ก็ตั้งง่ายแล้วก็ตั้งเลย แล้วก็ใช้นี่เป็นมือนะ มันจะมีนี่อยู่ดึงออกมาฟึบนี่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยเพื่อนๆ อุ๊ย ใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องปราณีมัน ชึบนี่นะฮะ ดึงออกมา ฟึบ ใส่เข้าไป เสร็จแล้ว ต่อมาฮะนี่หัว เดี๋ยวนะ จะขึ้นนิดนึง หัวมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะจะดึงนี่ออกก่อนนะมันจะมีตรงเนี้ย ชึบ นี่แล้วก็ชึบ ดังแกล็บ ดังแกล็บไหม ชึบ เดี๋ยวย้ายก่อนนะ ดังแก๊ป นี่นะฮะแล้วก็ตั้งตรงนี้เลย ชึบนี่นะฮะที่เป็นกระแสเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วตรงนี้นะฮะมันจะโดดๆขึ้นมานะ ฟึบนี่ปึ๊บไม่ใช่อย่างนี้นะขึ้นมาอย่างนี้ ฟึบ มันดังแก๊ปแล้วก็ลงมา ดีนะฮะหมุนนี่ก่อนหมุน นี่นะ หมุนนี่ เปิดหน้า เป็นทาคิโอเสร็จบูนนี่นะฮะหมุนนี่ก่อนนี่นะครับผมที่จริงมันจะมีดาบด้วยนะแต่ว่าดาบเนี่ยมันไม่มีนะ มันก็จะประมาณนี้นะฮะของกระบวนการทคคิวเจอร์ลำดับที่38นะ นี่นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MR. Kai ด้วยนะฮะหรือถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้หรือว่าเข้าไปที่เพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างได้นะฮะสอบถามราคาได้นะเพื่อนๆ ก็พร้อมขายนะแต่ว่าถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะแอดเก็บไว้เองนะฮะเพราะว่าก็สะสมอยู่แล้วนะฮะ ง่ายฝากด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
果てしない線路の向こう側、輝いているものは何だろう。ドキドキ経由の列車に乗って確かめに行こう。指差し確認、あっちこっちどっちだ、君の駅まで導けイマジネーション。トンネル抜けたら明日に向けてノンストップ、列車全体発車オーライ特急じゃん。